สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MMA Thailand คลิปนี้จะมาสอนวิธีการป้องกันลูกถีบ มีทั้งหมด สี่วิธีวันนี้เอาเป็นแบบว่าง่ายๆ วิธีแรกก็คือผมจะใช้มือปัดเนี่ยผมตั้งการ์ดเนี้ยถ้าสมมติเขาถีบข้างซ้ายมา ผมก็ใช้มือมือข้างซ้ายเนี่ยถีบเอ้ยปัดออกไปขอโทษครับพูดผิด เนี่ย ปัดออกไป ถ้าสมมติถีบข้างขวามาผมก็ใช้มือข้างนี้ปัดออกไป อาจจะก้าวถอยร่วมด้วยนิดนึงนะครับอ่ะ เอาถีบกาให้โดนเลย ข้างเปลี่ยนข้างได้นะ ข้างขวาบ้าง อืม อืม อีกทีหนึ่ง ก็คือใช้มือเนี่ยปัดออกไปอย่างนี้เลย โดนปัดออกไปปึ้งตัวเนี่ยเขาก็จะหมุนไปด้านนี้แล้วเราก็สามารถที่จะเตะได้อ่า สวนได้ ปึ้งตรงนี้สามารถที่จะเตะหรือว่าจะทำอะไรก็ได้ อ่าอันนี้เป็นวิธีแรกนะครับต่อมาวิธีที่สองอันนี้ง่ายสุดๆเลยก้าวถอย
ได้ เราทำซ้ายหน้า
อ่าสมมติเอา ข้างไหนก็ได้เอาถีบอากาศให้โดน ก้าวถอยให้พ้นระยะ
นี่ขนาดสื่อไปนะ
อ่า อ่าแต่ว่าความสำคัญก็คือเราต้องกะระยะของอาวุธคู่ต่อสู้ให้ดีนะครับ ว่าถ้าถ้าเขาตัวยาวเนี่ยเราอาจจะต้องก้าวถอยมากหน่อยถ้าเขาขาไม่ได้ยาวเท่านี้เราก็ถอยให้มันแคบลงมาก็ได้ข้อเสียของท่านี้คือเวลาเราถอยออกมาแล้วเนี่ย มันจะสวนอาวุธใส่คู่ต่อสู้ไม่ได้เพราะว่าถอยมาเยอะ วิธีที่สามอันนี้คล้ายๆวิธีที่สองแต่ว่าเหมือนกับวิธีการป้องกันเตะต่ำที่เคยสอนไปก่อนหน้านี้ จะเป็นเหมือนว่าเราก้าวถอยไปนิดนึง แล้วก็ปุ๊บแล้วก็คือ ไอ้เด้งไอ้ตรงสะโพกเนี้ยไปข้างหลัง มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ระยะในการถอยอ่ะมันจะน้อยกว่าเดิมก็คือเราต้อง สิ่งที่สำคัญอ่ะคือต้องกะระยะของคู่ต่อสู้อย่างถ้าคู่ต่อสู้ตัวยาวเนี่ย เราอาจจะ ต้องก้าวขาหลังไปเนี่ยมากขึ้นแล้วก็งอตัวให้มากขึ้นนะสมมติอ่ะลองกะให้โดนเนี่ย นี่ แกปมันจะแคบกว่าแรกนะอ่ะลองเอาเนี้ยกะให้โดนเลย ปุ้งสามารถต่อยสวนได้ ที คู่ต่อสู้เนี้ยขายาวเราก็จะต้อง ทำให้มากขึ้นแต่ถ้าคู่ต่อสู้สูงพอกับเราเนี้ยเราก็แค่ปึ๊บอย่างเงี้ยมันก็พ้นละ ปุ๊บแล้วก็ งอตรงนี้เข้ามามันจะดึงหลบระยะได้ ครับแล้วก็วิธีสุดท้ายแล้วกันอันนี้เป็น วิธีในการบล็อก คู่ต่อสู้ถีบมาถ้าเป็นช่วงระยะตัวเนี่ยเราเราจะตั้ง ตั้งแข้งขึ้นมาเนี่ยบังได้เลย โดยที่ข้างนึงเนี่ยยืนเต็มเท้านะ สมมุติว่า เราจะยกข้างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าข้างนี้ก็ได้ก็คือตรงนี้เราสามารถที่จะป้องกันได้ในเฉพาะช่วงตัวถูกไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาถีบขึ้นมาสูงกว่าตรงนี้มันก็มีโอกาสที่จะเข้าได้ใช่ไหมดังนั้นมีอีกวิธีหนึ่งก็คือให้เรายกตรงสันแขนเนี่ยมาเป็นเป็นบล็อกด้วย นี่นะครับ ให้มันมาเป็นบล็อกด้วย คือจะเป็นแนวนี้ ฮะ ไม่ต้องปัดคืออันนี้คือถ้าถีบอะให้เข้ามาโดนตรงนี้เลย แต่ระวังอย่าให้ตรงนี้มันมีช่องว่างเดี๋ยวมันทะลุมาก็ให้มันแนบมาเลย นะแล้วเราเราตอนเราที่เรายืนอย่างเงี้ย ให้มันแนวตรงไปกับตรงเท้าของคู่ต่อสู้คือถ้าเราตัวเราเอียงไปสมมุติว่าเราเอียงไปด้านนี้ใช่ไหมคู่ต่อสู้ก็มีสิทธิ์ที่จะถีบแล้วเราก็เราก็หมุนมาอย่างนี้ถูกป่ะ หรือว่าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะเปิดช่อง ก็คือต้องตรงมาข้างหน้ารัดลองถีบมา มันถลายอะนะ เอาไหม ปึ้ง อ่าโอเค อ่า หลักการของท่านี้คือสมมติว่า ลูกถีบเนี่ยมันจะแรงที่สุดตอนที่ระยะมันสุดปลายเท้าพอดีถูกป่ะมันจะเป็นระยะที่ว่าสุดปลายเท้าอะแต่ถ้าเกิดว่าเรายกขึ้นมาเนี่ย จะเห็นว่าระยะตอนแรกคือมันอยู่ตรงนี้แต่พอยกขึ้นมาเนี่ยตรงนี้มัน มันจะย่นลดย่นระยะไปคือทำให้ลูกถีบอะมันอยู่แค่นี้ ลูกถีบมันจะอยู่แค่ตรงนี้ มันก็จะไม่แรงละ อ่าลองอีกสองทีนะนะสมมติรัดรัดถีบเต็มๆก่อนถีบเต็มๆเข้ามาตรงนี้ก่อนเอาแบบโดนปึ้งเนี่ยโดนเนี่ยเจ็บแน่นอนเพราะว่าสุดสุดสุดขาแต่ถ้าเกิดว่าผมยกขึ้นมา ปึ้ง มันมันแบบว่าระยะมันไม่เต็มแล้วมันเป็นระยะที่อาวุธเบาปึ้งอ่าประมาณนี้ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับสำหรับเป็นสี่วิธีเอาไปลองฝึกซ้อมกันดูนะครับขอบคุณครับ